ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวันน้องพลอยหอมกลับมากินข้าวกลางวันนะคะ นี่พาเพื่อนมากินข้าวด้วย ดูดิ แล้วกระโปรงหายไปไหนคะกระโปรง
อยู่ที่โรงเรียน
อยู่ที่โรงเรียน ทำไมโรงเรียนต้องถอดกระโปรงแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆเขายังไม่เห็นถอดเลย แล้วไปถอดกระโปรงทำไมเนี่ย ฮะ <laughs> มาดูสิ อันนี้จืออย่างนี้จืออย่าง
จือพร้อม
นางพอง ก็นี่จืออย่าง จือหอม นางหอม อันนี้รู้จืออย่างนี้จือหยัง
ไม่อ้อ
หมวยอ้อม หมวยอ้อมมาครั้งดีเต้ <laughs> ตอนนี้เป็นเที่ยงวันนะคะ เด็กๆกลับมากินข้าวกันนะ มาเราไปกินข้าวซอย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเที่ยงวันเนาะ น้องพลอยหอมกับเพื่อนๆพากันมากินข้าวแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะให้น้องไปกินข้าวซอย เพราะว่าช่วงกลางวันนี้นะคะ เด็กๆคือจะชอบกินมากๆ ร้านข้าวฟืนหรือว่าข้าวซอยนะคะ จะเป็นร้านของแม่พี่พลนั่นเองนะคะ หรือว่าที่น้องหอมเคยอยู่มานั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะไม่ใช่ว่ามีแค่เด็กๆของเรานะคะ รวมถึงเด็กๆในหมู่บ้านแล้วก็โรงเรียนด้วยนะคะ พอ ตอนเที่ยงวันนะคะ โรงเรียนของทางพม่านะคะ ก็จะหยุดแล้วก็พักเที่ยงกินข้าวนั่นเองนะคะ แล้วก็เด็กๆสามารถกลับมาบ้านมากินข้าวที่บ้านได้นะคะ และน้องหอมก็ไม่รู้ว่าทางบ้านทุกคนเด็กๆสามารถกลับออกจากโรงเรียนแล้วก็มากินข้าวนอกบ้านนอกโรงเรียนแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ แต่บ้านน้องหอมนะคะ หรือว่าทางฝั่งพม่านะคะ ก็คือถ้าเที่ยงวันก็คือคุณครูจะปล่อยให้เด็กๆกลับมากินข้าวที่บ้านได้นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาดูว่าร้านที่แม่ขายนะคะ จะมีของกินอะไรขายบ้างนะคะ ซึ่งเป็นของกินเล่นๆในหมู่บ้านนี่แหละนะคะ แล้วก็เป็นของกินที่คนนิยมกินกันมากๆสำหรับคนไทยใหญ่นั่นเองนะคะ มานี่นะคะ ร้านของแม่นะคะ ที่มีของกินขายก็คือพวกน้ำหวานนะคะ พวกชาเย็น ชามุก ชานมไข่มุกนะคะ ก็มี แล้วก็ชาเย็นโอเลี้ยงนะคะ มีครบหมดเลย แล้วก็ signature นะคะ ของคนไทยใหญ่ที่นิยมกินกันมากๆ นั่นก็คือข้าวฟืน นี่ ข้าวฟืนค่ะ ข้าวฟืนขาวนะคะ อันนี้จะเป็นของกินที่คนไทยใหญ่นิยมกินกันมากๆ และช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงวันนะคะ ส่วนใหญ่คนเขาก็จะออกมากินนี่แหละนะคะ รวมถึงข้าวซอยน้อยนะคะ หรือข้าวซอยแผ่นนั่นเองนะคะ ที่นึ่งขายสดๆแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ ไม่มีคำว่าเหลือ แล้วก็ไม่มีคำว่าของเก่านะคะ ทุกวันทำใหม่ทุกวันเลยนะคะ ทำใหม่แล้วก็ข้าวแป้งที่ใช้ในการทำข้าวซอยนะคะ ไม่ใช่เป็นแป้งผงแล้วมาผสมน้ำเอาไม่ใช่นะคะ ทำมาจาก ข้าวสารที่มันเป็นข้าวเจ้าแข็งนะคะแล้วก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปปั่นเครื่องอีกทีหนึ่งกว่ามันจะได้ข้าวแป้งสีขาวๆแล้วก็กว่าจะนึ่งมาเป็นข้าวซอยแผ่นแบบนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวตอนนี้จะให้ทุกคนดูก่อนให้ดูหน่อยนะคะว่าแม่นึ่งข้าวซอยทุกวันนะคะเดี๋ยวแม่จะนึ่งข้าวซอยให้ดูและในหม้อก็มีหนึ่งอันชุบโอ้โห พองใหญ่เลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะจะขายแผ่นละ5บาทนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนคือจะขาย2แผ่น5บาทแต่ตอนนี้นะคะอะไรอะไรมันก็แพงขึ้นนะคะก็ปรับเปลี่ยนมาขายแผ่นละ5บาทนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีแบบทรงเครื่องแล้วก็แบบสีขาวก็มีนะคะเฉพาะแผ่นสีขาวนะคะแผ่นละ5บาทนะคะน้องวุ่นลายนะคะน้องสาวนะคะหรือว่าหลานสาวนะคะลูกของป้าเนาะก็คือญาติกันนี่แหละกำลังจะยำกินข้าวซอยนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าใส่อะไรบ้างอ่ะ มาดูนางปรุงหน่อย อ่ะปรุงเลย ให้คนดูทางบ้านได้ดูกันหน่อย ใส่ ผงชูรส เกลือก็ใส่แล้วไม่ต้องใส่ถ้ายำอ่ะเดี๋ยวมันเค็ม อ๋อจะโซ่ก็คือต้องใส่น้ำนะใส่น้ำ แล้วก็มีพริก นะคะพริกขั่ว
นิดหน่อยนะ
แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะเพื่อความหอมแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วหรือว่าคนไทยใหญ่จะเรียกว่าน้ำจ่างนั่นเองนะคะนี่นะคะตอนนี้นางก็ใส่น้ำร้อนเติมเข้าไปนะคะก็กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสไปเลยค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะน้องหอมเองจะมาเป็นตัวแทนนึ่งข้าวซอยแทนแม่ละกันเนาะเพราะทุกวันก็ไม่ค่อยได้มาช่วยหรอก <laughs> แต่นานๆทีนะคะไม้ทำแบบนี้ก่อนเพื่อให้ข้างๆมันจะได้ไม่ติดแล้วก็หยิบเอาตรงนี้แล้วก็เรามาพับให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะนี่ นะคะแล้วก็ออกมาเป็นแผ่นสามเหลี่ยมแบบนี้แผ่นละ5บาทค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะใส่ข้าวแป้งเราต้องทาน้ำมันนะคะ เวลาเราทาน้ำมันอ่ะมันจะทำให้แป้งข้าวนะคะที่มันเป็นสีขาวมันจะได้ไม่ติดนะคะมันจะได้ไม่ติดตรงนี้ตรงถาดเนาะอ่ะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะใส่ข้าวแป้งนะคะ ข้าวแป้งที่ทำมาจาก ข้าวเจ้าแข็งนะคะนี่ ใส่สอง เขาเรียกอะไรอะ2 ทัพพีเหรอ <laughs> นี่ นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาในหม้อออก ใช้มือเปล่าในการหยิบเพราะว่าชินแล้วถ้าเป็นตอนแต่ก่อนน้องหอมก็คือเป็นคนขายนี่แหละแต่ตอนนี้ไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยไม่ได้ขายนะคะนี่ แล้วก็เราจะวางแบบนี้เดี๋ยวมันก็ปิดฝาแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะสุกมาเองแล้วก็ใช้เวลาต่อละ1แผ่นนะคะใช้ประมาณแค่2 ถึง 3ประมาณ1นาทีหรือเปล่าเพราะว่ามันแป๊บเดียวเองนะคะมันบางมากนะคะ นี่แม่กำลังทำข้าวฟืนอยู่ข้าวฟืน ปาดข้าวฟืนนะคะ ข้าวฟืนที่ คนไทยใหญ่นิยมกินกันนะคะข้าวฟืนขาวนะคะนี่ก็จะเอามีดหั่นแบบนี้ หั่นแบบนี้นะคะหั่นให้บางๆแล้วก็เอามาใส่ในถ้วยนะคะก็ส่วนข้าวฟืนนะคะก็จะขายถ้วยละ10 บาทนะคะขายถ้วยละ10 บาท ถ้าเป็นเมื่อหลายปีที่ผ่านมานี้ทุกอย่าง5 บาทหมดเลยนะคะเพิ่งข้าวฟืนนี่คือเพิ่งมาปรับราคาเมื่อปีที่แล้วเองนะคะแต่ก่อนนี่5 บาทอะไรก็5 บาททุกอย่างเลยวันหนึ่งที่แม่ขายได้นะคะก็คือทั้งทุนและกำไรนะคะก็จะได้500-600 บาทต่อวันนะคะทุนและกำไรนะคะบอกเลยเรื่องของกำไรอ่ะแทบไม่รู้เลยว่าได้เท่าไหร่ต่อวันเนาะเพราะว่าทุนมันก็เยอะเหมือนกันนะคะก็เลยไม่ค่อยได้รู้ว่ากำไรได้เท่าไหร่ต่อวันนะคะแต่ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะคะข้าวฟืนเริ่มปรับเปลี่ยนมาเป็น10 บาทนะคะแม่ก็เริ่มมีกำไรนิดนึงนะคะ เริ่มมีกำไรนิดนึงก็พออยู่ได้นะคะ เป็นอาชีพที่ เอาง่ายๆก็คือเป็นอาชีพแม่ที่แบบว่าอยู่ที่บ้านโดยที่แบบไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วก็อยู่หาในหมู่บ้านเพราะว่าร้านนี้แม่ก็โอ้ขายมาหลายปีแล้วแม่
กว่าปี10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วนะคะร้านนี้คือ เปิดมา10 กว่าปีนี่คือเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวที่จะปิดนะคะเปิดทุกวันเลยแล้วก็เปิดมา10 กว่าปีนี่คือแบบเป็นของกินที่ร้านเจ้าเก่าแล้วกันนะคะร้านนี้นะคะถึงแม้ว่าได้ขายหรือไม่ได้ขายขาดทุนได้กำไรไม่รู้ขายทุกวันจนถึงทุกวันนี้นะคะก็ยังทำเรื่อยๆนะคะ กินนิดเดียวพอ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของมันกินบ่อยก็คืออิ่มเหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> นี่นะคะแล้วก็มาใส่น้ำมะเขือเทศนะคะหรือว่าน้ำส้มสำหรับใส่ข้าวฟืนนะคะ นี่จะออกสีแดงๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นน้ำมะเขือเทศหรือว่าน้ำก็คือต้มมาจากส้มปูหรือว่าเป็นใบกระเจี๊ยบนะคะ จะได้รสชาติเปรี้ยวๆแล้วก็สีสันมันก็คือ <coughs> มาจากมะเขือเทศด้วยนะคะนี่แล้วก็อันนี้จะเป็นผักบุ้งนะคะผักบุ้งซอยนี่ สีสันต้องแบบนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นผักกาดดองแต่ว่าไม่อยากกิน อยากใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะผักกาดดอง เรามาปรุงเครื่องกันนะคะอันนี้จะเป็นผงชูรส แล้วก็เกลือ อันนี้เป็น กระเทียมคนชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ แล้วก็ถั่วเน่าถั่วเน่านี่คือขาดไม่ได้เลยข้าวฟืนเวลากินต้องใส่ถั่วเน่าแล้วก็อันนี้จะเป็นพริกขิง พริกต้มใส่ขิงนะคะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน พูดไปกลืนน้ำลายตาม <laughs> หิว ชิมดูก่อน สุดยอดเลย อร่อย เพราะมันเป็นข้าวฟืนที่แบบ ออกรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ อร่อย อร่อย ประมาณนี้แหละนะคะทุกคน ทางบ้านของพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีขายแบบนี้บ้างไหม และทางบ้านทุกคนกินแบบนี้และปรุงแบบนี้หรือเปล่านะคะ ฝากคอมเมนต์มากันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้น้องหอมท่าเดื่อด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย